สวัสดีค่ะ วันนี้พามากิน เรดเคอร์แรนท์นะคะคลุกพริกเกลือ อันนี้ก็ใส่ พริกไปก่อนนะคะ สีแดงน่ากินมากๆเลยทุกคนจ๋าดูค่ะ ใส่พริกไปก่อนเนาะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป น้ำลายไหลไหมคะทุกคน ใส่น้ำตาลลงไป ว้าว น้ำลายไหลค่ะ อยากกินมาหลายวัน ใส่เกลือลงไปค่ะ ว้าวว้าว ผงปรุงรสนิดหน่อย น้ำลายไหลค่ะ อืมคลุกเลยค่ะ ว้าว สีสันน่ากินมาก ล้นจานเลยค่ะ ล้นถ้วยเลยนะคะอืม น้ำลายแตกนะทุกคน น่ากินไหมคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ อืม อร่อยมาก อืม อ้ำเลยค่ะ อืม รสชาติก็จะออกเปรี้ยวอมหวานนะคะ ใช้น้ำตาลหน่อยหนึ่งก่อนค่ะ อร่อยชื่นใจเลยค่ะอืม อร่อยมาก คนฟินจะเอาทำน้ำผลไม้นะคะ เอาแช่แข็งไว้ ไว้กินช่วงฤดูหนาว เขาจะมีเครื่องแบบว่าต้มน้ำผลไม้ค่ะ ก็ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ต้ม อร่อย ใส่ลงไปแบบว่า ใส่ปากลงไปแบบว่า มันเป็นแบบว่านุ่มๆเลยนะคะ อืม อืมละลายไปเลย อร่อยมาก ดูใกล้ๆค่ะ อืม อู้ อ้ำค่ะ สุดๆ อืมอะไรตรง อืม ใครชอบกินของเปรี้ยวเนี่ย อร่อยมากค่ะ มันเปรี้ยวมันก็จะอมหวานหน่อยๆอร่อย ไม่ได้เปรี้ยวแบบว่าเปรี้ยวจี๊ดนะคะ เปรี้ยวแบบอร่อยมาก อืม ไม่ต้องเคี้ยวเลยค่ะ ข้อในปากแบบว่า เอาลิ้นกับเพดานถูกันนี่ อืม แบบนี้ก็คือแบบ ละเอียดกลืนได้แล้วค่ะ อือหือ อร่อย ชื่นใจ แอปเปิลก็อร่อย แอปเปิล จิ้มกับพริกเกลือก็อร่อย อืม ไม่ไรหรอกเอามายำดู แอปเปิลยำ จะอร่อยแค่ไหน วันนี้วันหยุดหาแต่แนวแซ่บ อืมแซ่บมาก อืม อยากให้ที่ไทยปลูกได้นะคะ อืม อร่อย ทุกคนว่าเหมือนลูกอะไรที่ไทยค่ะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน อืม พริกพริกเผ็ดมาก ใส่ไปแค่ช้อนเดียวเผ็ดมาก ทำน้ำปั่นก็อร่อยค่ะ อืม อร่อย เผ็ด พริกเผ็ด เปรี้ยวดิบทุกคน กินด้วยกันค่ะ มันก็จะมีเม็ดอยู่ข้างในด้วยนะคะ อืม มีเม็ดเล็กๆ เผ็ดเลย อืม ทุกคนว่าจะกินหมดไหม เมื่อตอนเที่ยงก็กิน ตำแตงไปนะคะ ขึ้นตำแตงเสร็จ ตำซั่วแตงเสร็จ ก็มากินขนมปัง แล้วก็ต่อด้วย เรดเคอร์แรนท์ คลุกพริกเกลือ วันหยุดหาแต่ของกิน หิวทั้งวันค่ะ เพราะว่าไม่ได้ออกไปไหน มาซอยกินนะพี่น้อง ยังเหลืออยู่เนี่ย มันเผ็ด ใส่พริกหลายพอ อ้ำ แบ่งกันกินแล้วค่ะคราวนี้ เริ่มแบบว่า เริ่มถอยแล้วค่ะ เผ็ด โอเคนะคะ วันนี้ก็พามากินเรดเคอร์แรนท์ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมกันจบคลิปและไม่ข้ามโฆษณานะคะ Thank you for watching and support my channel Kiitos kun katsoit ja tilasit kanavan. Bye bye นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ See you next time นะดันตา bye bye นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อุ้ย มาอ้ำด้วยกันนะคะ ยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะนี่ อิ่มมากเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป ฝากกดติดตาม Facebook Fanpage ให้ด้วยค่ะ ชื่อเดียวกันเลยนะคะ Noy Ma Share นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาให้กันเสมอมานะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ